เอาละ เรียนอาจารย์
ครับ
แป้ว
ครับ
ปลาปัญโย
ครับ
ตาก้อยแก่ปลายนะบูชาอ้อยก็จะมีจุกมีลาภมีรันเทินมีความทุกข์มีเงินมีทองมีข้าวมีข้องปลอดภัยอันตรายรอยแปดปันเก้า
ครับ โอ้
ตกน้ำไม่ไว้ตกไฟไม่ไม้
โห
ต่ำจริงนึ่งจริงได้บังเกิดลาบบังเกิดพ้นเงินทองก้าวก้องจะไล่มาเตมาไล่มาเตมาไล่มาเตมาป้องกันอันตรายตั้งแปดปิด อย่ามาไปจิตปิดพันก็ตันช่วยปัดใจเป้าใจยิกใจหลายไอ้ลูกล้านผีเอาเลี้ยนกองตาล่วงไปแป้นห้อยแป้นคอให้มีแต่ความทุกข์มีแต่ความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดังมีประกาศอยู่บับทั้งเป็นกำแพงเพชรปังเจ็ดจันมากันตัวก้องเธอตั้งมัดไว้ตั้มมังเป็นกำแพงเพชรปังเจ็ดจันมากันตัวก้องเธอตั้งมัดไว้ร่างกังเป็นกำแพงเพชรตั้งเจ็ดจันมากันตัวก้องเธอตั้งมัดไว้ตัดตูพี่สร้างร่างคงจะก้าวมากลายไม่ได้กันไว้น้ำบูพุทธายากันไว้น้ำบูพุทธายากันไว้น้ำบูพุทธายา
โอ้โห หลวงปู่บอกนะครับ <laughs> ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เก็บกันให้ดีนะครับ นี่
เออ
อนาคตผู้คนจะตามหานะครับนะ เหรียญมังกรคู่นะครับนะรุ่นรวยสมปรารถนา
เออ
ใครมีเก็บแล้วจะรวยนะครับสมปรารถนานะครับ
เออแต่
หลวงปู่บอกนะครับนะ สุดจริงๆนะครับนะนี่
สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาส่งสิรินะครับหลวงปู่แผ้วฉายาท่านนะครับ ภาระปัญโยหรือบางคนเรียกว่าผลปัญโยนะฮะพละปัญโยนะครับนะพละเนี่ยนะคือผอพึ่งเนี่ยไม่หันอากาศลอลิงแต่เวลาที่เขาเขียนบาลีเนี่ยนะไม่หันอากาศจะมาเป็นจุดอยู่ด้านล่างนะครับนะจะมาเป็นจุดอยู่ด้านล่างเขานะฉายาก็คือพละปัญโยฮะ อยู่ที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวงอยู่ที่ควนขนุนพัทลุง องค์นี้เนี่ยประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายเลยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยมีเยอะมากเดี๋ยวผมจะไล่เรียงแล้วพูดถึงให้รวมถึงประวัติของท่านด้วยแต่ตอนนี้ท่านมีวัตถุมงคลออกมานะครับเป็นเหรียญมังกรคู่รวยปรารถนารุ่นแรกปี 64 เขาเตรียมกำหนดวันนะที่จะพุทธาเทวาภิเษกแต่ว่า ติดโควิดเดี๋ยวถ้ากำหนดวันชัดเจนแน่นอนผมจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับหลวงปู่แผ้ว เกจิแดนใต้องค์นี้ฮะ แล้วท่านรู้ไหมว่า เหรียญรุ่นนี้เนี่ยยอดจองเขาเต็มจำนวนแล้วครับนะแล้วเขามีแบบลุ้น แล้วลุ้นเขาเนี่ยลุ้นเนื้อเนี่ยลุ้นเบามากราคา 250 บาทเท่านั้นเอง โอ้น่าสนใจนะครับน่าสนใจแต่ว่ายอดเขาเนี่ยยอดเขาเต็มไปแล้ว นั้นเนี่ยท่านอาจจะต้อง นะต้องหาหลังของออกหรือไม่ก็ นะหรือไม่ก็ต้อง นะต้องไป ตัดจากคนที่เขาจองไว้นะครับนะรุ่นนี้ผมมีเหรียญจริงให้ดูด้วย นะผมมีเหรียญจริงให้ดูด้วยเผอิญว่าเขานำเหรียญจริงมาให้ผมไว้เป็นตัวอย่างให้แฟนรายการดูด้วยนะครับ นะหลวงปู่แผ้ว นะครับเป็นสาย นะสายทางนะพัทลุงเขาอ้อ นะครับผมดีใจนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้พูดถึงเกจิสายเขาอ้อแล้วนะครับเพราะปกติเกจิสายเขาอ้อเนี่ย ผม ได้มีการนำเสนอที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสายพัทลุงเนี่ยบ่อยมาก นะบ่อยมากทั้งหนังสือพิมพ์รายวันด้วยตอนที่ผมอยู่รายวันผมก็นำเสนอบ่อยนะครับแต่ว่าพอมาทำสื่อเองเนี่ย น้อยเพราะตอนนี้เกจิแดนใต้น้อยมากพอได้มาพูดถึงหลวงปู่แผ้วองค์นี้ผมรู้สึกว่า แม่นี่แหละครับกำลังมาแล้วนะฮะ กำลังมาแล้วนะครับท่านเป็น นะท่านเป็นหลานแท้ๆของพระอาจารย์นำอะนะอาจารย์นำอยู่วัดดอนศาลา น่าสนใจทีเดียวนะน่าสนใจทีเดียวแล้วเหรียญเนี่ย แม่เหรียญสวย นะเหรียญสวยนี่ครับนะผมให้ดูเนื้อ ทองแดงก่อน นะ นี่ นะนั่งเต็มองค์แล้วก็มีนะมีมังกร เนี่ยครับนะมีมังกรขนาบข้างนะมียันดวงอยู่บนเนี่ยครับเหรียญสวยมาก นะครับด้านหลังเรียบง่ายครับนะตามของแดนใต้ลือลือลือนี่ครับนะคาถา นี่ นะเหรียญนี้น่าเก็บนะน่าเก็บเนี่ยฮะ เหรียญมังกรคู่มาดูฮะมาดูเนื้อนี้กันนะเนื้อนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยโดดเด่นหน่อยนะเนื้อนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนิดนึงเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะชุบเงินทองแล้วก็นาคนะครับนี่นาคนาคนี่ นะเงินทองนาคพื้นเป็นเงิน นะพื้นเป็นเงินแล้วก็นะ มังกรเป็นทองนะองค์ท่านเป็นทองแล้วก็นะพระนะจีวรเนี่ยจีวรเป็นนาค นะ สวยครับนะใครที่ยังนะพลาดการสั่งจองเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูฮะ ส่วนเรื่องประวัตินะเรื่องประวัติเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันนะครับสำหรับหลวงปู่แผ้ว เกจิแดนใต้ สำนักปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวงอยู่ที่ควนขนุนพัทลุง นะพัทลุงเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ เยอะนะเกจิสายเขาอ้อนี่สุดยอดแล้วฮะ นะสุดยอดแล้วนี่นะได้มีโอกาสแล้วชาวต่างประเทศชื่นชอบนะ ชาวต่างประเทศก็ชอบมากเลยสายใต้เนี่ย นะโดยเฉพาะพัทลุงเนี่ย นะ อ้าวนะมาทักทายกันหน่อยนะครับทักทายกันหน่อยเดี๋ยวค่อยลำเลียง นะเดี๋ยวค่อยลำเลียงนะขอบคุณนะการทำงานของกลุ่มต่างๆนะครับนะนี่แหละเป็นการทำงานที่ผมบอกนะครับว่าเป็นการทำงานที่ ลงตัวแล้วท่านก็ นะพยายามจะผลักดันนะเกจิให้ได้มีสื่อในการนำเสนอนะครับนะขอบคุณนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยเวลาผมพูดถึงเกจิองค์ไหนเนี่ยท่านก็เอาไปแชร์ในกลุ่มด้วย นะเอาไปแชร์ในกลุ่มด้วยอย่างกลุ่มของหลวงปู่แพ้วนะครับเนี่ยฮะหลวงปู่แพ้วเกจิแดนใต้พัทลุงเนี่ยท่านเชื่อไหมกลุ่มเขาอะเอารายการผมนะไปแชร์ในกลุ่มแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าผมพูดถึงหลวงปู่แพ้วเนี่ยนาทีที่เท่าไหร่ฮะโอ้ละเอียดฮะ นะละเอียดนะครับแบบนี้เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่านี่แหละนะช่วย นะทำให้ เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับนะโดยเฉพาะเกจิหลากหลายเนี่ย ท่านอย่าไปนะท่านอย่าไปคิดว่าเอ๊ะต้องพูดถึงองค์นี้ทั้งชั่วโมงถึงจะแชร์นะครับนะนิดๆหน่อยๆเนี่ยท่านก็ลองแชร์ลงไปเพราะว่า คนนะที่ติดตามในกลุ่มท่านจะได้ดูเกจิหลากหลายมีการเปรียบเทียบ นะมีการเปรียบเทียบมีการติดตามเขาก็ได้ความรู้สึกดีๆนะครับท่านแชร์เถอะแชร์ลงไปในกลุ่มนั่นแหละนะถ้าท่านแชร์ลงไปในกลุ่มที่ท่านเป็นแอดมินนะครับถ้าท่านไม่ใช่แอดมินท่านอย่าไปแชร์นะถ้าท่านเป็นแอดมินท่านก็แชร์แล้วถ้าเกิดว่า ผมไม่ได้พูดถึงนะเกจิในกลุ่มท่านท่านแชร์ไปแล้ว พอจบรายการท่านก็ลบออกนะก็ไม่มีปัญหาครับนะไม่มีปัญหาในช่วงนั้นก็เขาจะได้ดูกันได้